มาเรามาดูคำถามที่เผื่อมีใครถามอะไร
อืม
หนูโดนผัวทิ้ง เออ
<laughs>
ก็ ก็ต้องดูข้างในตัวเองที่ผมบอกนั่นแหละ ว่าเราเองก็ยังไม่รักตัวเองเลยใช่ไหม เขาก็ต้องทิ้งเราเป็นเรื่องธรรมดาเปล่า ล้างแบบไหนครับพี่ ล้างข้างในตัวเองใช่ไหม วิธีการเยอะแยะเลยนะ เอ่อ การทำ Sungazing ก็คือการไปจ้องดวงอาทิตย์ตอนเช้า มันก็ทำให้ช่วยเราได้ด้วยนะ มันเป็นการเติมแสงสว่างเข้ามาในร่างกายเราผ่านทางสายตาเรา แล้วก็ไปเอิบอาบทุกๆเซลล์ในร่างกายเรา แล้วพลังงานแสงสว่างเวลามันเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย มันก็จะไปล้างสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นพลังงานกระจุกอุดตันอยู่ ทั้งทางกายภาพและทางพลังงานนะ ทั้งทางอารมณ์ด้วยนะครับ แล้วก็การจ้องสายตาตัวเองในกระจกเงา แล้วก็การใช้หินนะที่ว่าการทำสมาธิ แล้วการทำกิจกรรมรีทรีตอะไรบางอย่าง มันก็สามารถจะช่วยฮีลเราได้ การอยู่กับความเบิกบานความร่าเริงของเช่นร้องเพลง เช่นอะไรพวกเนี้ย dancing ร้องเพลง ให้อยู่กลับมาโฟกัสข้างในตัวเอง มาเป็นมิตรกับร่างกายเนื้อตัวเองก่อน อันดับแรก มันคือการรักตัวเอง กลับเข้ามากลับเข้ามา วันนี้จันดูเหนื่อยๆ เหนื่อยทุกวันนะ เวลาไลฟ์ <laughs> ไม่เคยไม่เหนื่อย เพราะว่าวันนี้นั่งนั่งรอตั้งแต่บ่าย เพื่อที่จะมาไลฟ์ แล้วก็เลื่อนเวลาไลฟ์จากแปด สิบแปดสามศูนย์เป็นสิบเก้า เสร็จแล้วก็ต้องขับรถกลับไปนอนที่ตัวเมือง อะไรอย่างเงี้ย
สามสิบกิโลค่ะ
เออ แล้วก็เมื่อวานหรือวันก่อนนี้มีน้องคนหนึ่งเขาเป็น healer เขามาเขามาที่บ้านผมนะเขาก็มาช่วย heal ผมด้วย เออผมยังไม่ได้เล่าให้เขาฟังหรอก เขา heal ผมเมื่อวาน ตอนเย็นมาผมนอนสลบเลย คือ
จริงหนูก็เป็นโอ้
มันจะแบบเหมือนกับว่าร่างกายมันปรับตัวเองมาก
หายเลย
นอนบ่ายก็นอน ตอนเย็นก็นอนจนถึงเช้าเจ็ดโมงก็ยังไม่ลุกเลยแบบมันจะเหนื่อยมันจะแบบอะไรมาก
อ๋อหมายถึงอะไรส่งไปเลย
อาจจะเป็นไปได้ ร่างกายเขาเขาเขาจะเก่งทางด้านการปรับพลังงานให้ให้กับเรา โดยการนวดกดจุดบ้างด้วยการเคลียร์ใช้น้ำมันหอมระเหยนู่นนี่นั่น ประมาณนี้โอเค ช่วงนี้ solar flare
เกือบเลย
จากดวงอาทิตย์ระเบิดมาแรงและหลายรอบ คนอ่อนไหวอาจมีอาการแปลกๆเหมือนป่วยค่ะ
แร่พลังงานจากหินก็คือศูนย์คุณสมบัติแล้วก็วิธีการที่จะไม่ให้เป็นแก้เลย
แม้แต่พลังจาก อะไรนะ ใต้โลกด้วย โอเคประมาณนั้นครับ solar flare ผมก็เห็นผ่านๆเหมือนกันนะว่ามันมันมีความ activity ที่ที่มากกว่าปกติอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ตามละหลังๆก็เห็นแวบๆผ่านๆโยคะเป็นการเปิดจักระหัวใจด้วยไหมมีครับแล้วผมลืมพูดเรื่องการออกกำลังกายและโยคะเนาะถ้าโยคะที่ช่วยเปิดจักระหัวใจก็จะมีท่าอะไรก็ตามแต่ที่มีการแอนอก ที่มีการบิดอกบิดอะไรเนี่ยท่าปลาก็ได้นะ นอนหงายแล้วเอาหัวทิ่มพื้นแล้วก็แอนอกออกมา ท่า cat and cow ท่าอะไรอีกที่มันมีการอย่างเงี้ยโค้ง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 แล้วก็อย่างเงี้ยสารพัดมันจะมีเปิดในเน็ต มันจะมีท่าโยคะ for จักระที่สี่เราจักระที่สี่อยู่เยอะนะใช้ได้หมด Process ในการกลับมารักตัวเอง process ในการเคลียร์พลังงานตัวเอง ให้ใช้หลายๆ process หลายๆกระบวนการหลายๆเทคนิค ใช้กระบวนการในกระบวนการหนึ่งบางทีมันไม่ได้ผลมันต้องมันมันไม่ได้ผลเร็วเท่าที่ควรมันจะทำให้เราท้อก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่า ความรู้สึกของการ ถูกทิ้งถูกไม่ยอมรักถูกไม่ยอมรับหรือความเจ็บปวดทางด้านจิตใจจากการอกหักอะไรเนี่ยมันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เราอยู่กันมันมันนานๆก็ไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้น บางทีเราจะท้อก่อนถ้าเราถ้าเราแบบเดินทางแล้วมันช้ามันช้าให้ใช้หลายๆ process แล้วก็อย่ากลัว ให้ให้ใช้ร่วมๆกันไปนั่นแหละมีอะไรที่ เรียกว่าอะไรเข้ามาดลบันดาลใจให้เราอยากทำอยากไปอยากอะไรกิจกรรมอะไรก็ไปก็ทำมีอะไรให้ให้อยากใช้อย่างเรื่องหินเนี่ยอยู่ๆก็เข้ามาเห็นเจอเพจหินมีคนขายหินมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังอ่ะก็ลองเอาไปใช้ดู เพื่อตัวเองเพื่อตัวเอง แล้วถ้าหัวใจไม่เปิดไปไหนไปออกต่อไม่ได้ ไม่ต้องถามหานิพพาน คนที่จะเข้าสู่สภาวะนั้นได้ต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตากรุณาจิตใจต้องละเอียดอ่อนขนาดนั้น ไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้ว ถ้าเป็น smoky quartz แบบแท่งต้องใช้แบบไหนคะปกติจะกำไว้ในมือซ้ายค่ะ ได้ทั้งนั้น การใช้หิน เทคนิคต่างๆที่ผมอธิบายผมแนะนำ ผมก็คือเป็นแค่แค่ guideline หรือหนังสือเล่มไหนแนะนำก็คือแค่ guideline เท่านั้น เราผู้ใช้หินเองก็จะมีหินมันจะสื่อกับเราโดยตรงว่า อะไรยังไงใช้แบบไหนนั่นแหละบางทีถ้าเรารับรู้ได้มันจะเป๊ะที่สุดมันจะดีที่สุดแต่ถ้ายังรับรู้ตรงนั้นไม่ได้ก็ให้ใช้ตาม guideline ไปได้ก็อย่างที่ผมบอกถ้าเป็นแท่ง smoky ใช่ไหม smoky มันจะดูดพลังงานลบจากเราได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องอารมณ์มันจะชัดสำหรับผมเองนะมันจะชัดกำลังโมโหปี๊ดอยู่เนี่ยเอา smoky มากำเนี่ยแป๊บเดียวลืมเลยเอ้า หายไปแบบเออแปลกประหลาดเหมือนกันเงี้ย ก็เอาปลายแหลมออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเอาจุกออกก่อนนะนี่ผมใส่จุกไว้ป้องกันไม่ให้ปลายมันเป็นอะไร ก็เอามาจ่อไว้โดยเฉพาะแถวๆหัวใจเนี่ย แล้วก็ connect กับตัวเอง connect กับตัวเองหมายถึงว่ารับรู้ความรู้สึกของข้างในร่างกายตัวเองทุกๆส่วน หายใจปกติเบาๆ สบายๆ relax ผ่อนคลายไปก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไปคุยกับใครไม่ต้องไปนั่งดู Facebook ให้อยู่กับความรู้สึกตัวเองหลับตาก็ได้นะ มันจะทำงานมันเองนะครับโอเค smoky quartz ก็เหมือนกันใช้วิธีการเดียวกันนอนก็ดีนอนหงายแล้วทำอย่างนี้แหละ แต่ smoky quartz ใช้ได้หลายจุดนะทุกจุดเลยในร่างกายก็ว่ากันไปมันดึงตรงไหนอยากให้มันดึงตรงไหนก็ไล่ไปหมดนะ จริงๆ rose quartz ใช้ได้ทุกจุดในร่างกายเหมือนกันนะใช้ได้หมดใส่ไปแต่ว่าจุดที่เขา เอ่อเรียกว่าเก่งที่สุดก็จุดนี้ ไปต่อ แขนขวาอาจารย์ใส่อะไรคะ แหม่มาดูด้วยนะข้างขวาคือข้างไหนนะ เพราะว่า
น่าจะข้างนี้
ในกล้องมันจะแบบสลับกันใช่ไหม
อ๋อน่าจะข้างนี้ป่ะ
ถ้าอันนี้คือแขนซ้ายผมแต่ว่าในกล้องมันจะขวาใช่ไหม
ใช่
มันก็จะเป็นเอ่อ สินตามณีนั่นแหละผมกำลัง เล่นกับสินตามณีอยู่พักเนี้ย พลังงานสูงดีมันจะออกเขียวๆค้ำๆคล้ายๆโมดาไว้แต่ไม่ใช่โมดาไว้ซะทีเดียวมันจะมีความใสของมันเป็นอุกกาบาตพลังงานสูงตัวหนึ่ง รักมากรักมาก สิบสี่มิล แล้วก็พี่คนนี้เราก็รักเขามากเหมือนกันสวยไหม amethyst สิบห้ามิล สุดยอดสวยมาก มันคือข้างข้างนี้นะแต่ถ้าเกิดข้างนี้
ต้องบอกทุกข้างเลยครับเผื่อ
ต้องบอกนะเพราะว่าเดี๋ยวสับสนไม่รู้ว่าข้างไหนเป็นข้างไหนกัน อันนี้คือพี่ พี่ rainbow quartz เป็นควอตใสๆที่มันมีรอย แตกๆตามธรรมชาติแล้วเวลาเราส่องไฟเข้าไปในจุดที่เหมาะสมเขาก็จะมีรุ้งระยิบระยับขึ้นมาให้เราเห็น ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ มันมันก็จะเห็นแต่แสงสว่างใช่ไหม เงี้ยแต่เป็นตัวที่ ว้าววาบ มาก ยิ่งส่องไฟแล้วยิ่งขนลุกไปทั้งตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็พี่หยก หยกนี่ก็เป็นหินแห่งความรักตัวหนึ่งนะเดี๋ยวจะพูด พูดดีไหมว่าพูดไปแล้วเนาะหรืออาจจะอาจจะพูดสักวันหนึ่งนู้นหลังๆกันแล้วกันหยกเขียวธรรมชาติ ไทเอ ไม่ได้เอาไปอาบน้ำไม่ได้ไปอะไร ถ้าอยู่ดูดูไม่ไม่ส่องไฟก็จะประมาณเนี้ย ก็จะไม่สวยมากนักหรอกลูกก็จะไม่ค่อยกลมมากนักหรอกแต่ก็พลังนุ่มนวลดีมาก วันนี้ใส่มาสี่เส้นครับ โอเคมาต่อคำถามไหน
มีอยู่
หน้าจอมือถือ ทำสีเพี้ยนๆค่ะประมาณนั้นจริงๆดูพระอาทิตย์ตกดินช่วยได้ไหมคะ คุณกัสมานะครับ ทั้งขึ้นทั้งตกครับ เวลาเราสะดวกเวลาไหนก็ดูเวลานั้นบางคนก็ติดงานช่วงเช้ารีบไปไม่มีเวลาไปดูอะไรใช่ไหมกลับมา เออคนในเมืองนี่ลำบากอยู่นะเรื่องทำ Sungazing คนในเมืองนี่ลำบากกลับมาก็ช่วงห้าโมงกว่ามันกำลังตกเราก็เลิกงานพอดี ไม่ได้ดู ก็ทำไงอ่ะ ดูในจอทีวีก็ไม่ได้ไม่ได้พลังงานก็เราเรื่องกันนะ
พักเที่ยง
พักเที่ยงก็ไม่ได้แสงสว่างเกินไปตาจะบอด เออก็ทำวิธีการอื่น เอา เอาเอาหินที่มันมีรุ้งอยู่ข้างในไฟฉายส่องแล้วก็ดู เรียกว่า rainbow gazing rainbow gazing ก็ได้ ผม ผมทำกับน้องคนหนึ่งเมื่อประมาณสามวันที่แล้วสองสามวันที่แล้ว เราเราก็ผมมีซุ้มพีระมิดที่เป็นทองแดงอยู่ใช่ไหมผมก็มีหินกลมๆ clear quartz ของผมที่เป็นหินเอ่อ clear quartz ลำแสงแล้วมันมีรุ้งอยู่ด้วย ผมก็นั่งสมาธิผมทุกวันนั่นแหละก็ส่องดูทุกวันนั่นแหละผมก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะให้คนอื่นมาเป็นพยานกับเราด้วยก็เลยเอ้ยให้น้องคนนั้นเข้ามาลองทำเราดู ได้ผลเหมือนกันคือมันไม่ใช่แค่อุปทานว่าเอ๊ะมันจะเป็นความรู้สึก ซ่าๆนิดๆหน่อยๆตรงนั้นไหมมันไม่อย่างนั้นนะมันจะแบบ ปืดปืดปืดมาก เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราตอบสนองต่อแสงสีรุ้งที่สะท้อนออกมาจากหินนั้นจริงๆและมากด้วยความรู้สึกว่าเราถูกชาร์จพลังงานแบบ heal เข้ามาในร่างกายแบบจริงจังเป็นตุเป็นตะอย่างนั้นเลยนะ สรุปว่าก็ไม่ใช่ผมคนเดียวที่รู้สึกได้น้องคนนั้นก็รู้สึกได้เหมือนกันซึ่งเขาเป็น healer ที่ผมว่านั่นแหละ ก็ ถ้าทำ Sungazing ไม่ได้ลองทำ Rainbow Gazing จากหินนะไม่ใช่ไปเอาหลอดไฟหรือไปซื้อไฟจาก Lazada ที่มันเป็นสีรุ้งวิบวิบมานั่งดูมันจะได้จากพลังงานของสีและแสงเฉยๆอันนั้นน่ะก็ได้เหมือนกันแต่แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเทียบไม่ได้กับสีรุ้งที่สะท้อนออกมาจากหิน หินนี่เขาจะ ผมเรียกผมใช้คำว่า หินก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มี consciousness ที่มีความตระหนักรู้คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง แสงหรือเสียงอะไรก็ตามแต่แสงสีเสียงที่ที่ผ่านหินออกมามันจะมีความมีชีวิตมี consciousness ตามไปด้วยอันนี้งงไหม เพราะฉะนั้นพลังมันก็เลยคนละเรื่องกับแสงที่ออกมาจากหลอดไฟที่ไม่มีชีวิตนั่นนะครับประมาณนั้น มันจะเป็นความพลังอำนาจในการบำบัดรักษาจะคนละเรื่องกัน ส่องเข้าตาเราแล้วก็ ขอบคุณเขาดูดเข้ามารับเข้ามาผ่านตาเข้ามาสู่เซลล์ต่างๆในร่างกายจินตนาการไปเลยว่า ร่างกายเราตอนนี้ออร่าเราตอนนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างสีรุ้งที่สะท้อนออกมาจากหิน แม้จะเป็นกำไลเล็กๆถ้ามันมีรุ้งอยู่เราก็สามารถใช้ได้นะแต่มันก็จะไม่สะใจเท่ากับลูกโตๆแล้วมันรุ้งเยอะๆอะไรเงี้ยก็ลองไปหามาดู คำว่ารุ้งเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องเป็นลูกกลมอย่างที่ผมยกตัวอย่างของผมเองนะ บางพีระมิดบางชิ้นหรือเมืองคาบะที่ผมขายเมื่อวานหรือวันก่อนให้กับลูกค้าท่านหนึ่งที่เป็นผู้ชายคุณสุชาติไปเนี่ยมีรุ้งเต็มไปหมดเลยนั่นก็สามารถใช้ได้แล้วยิ่งคุณส่อง ไฟ ผ่าน ผ่านแท่ง Vogel คริสตัลที่เป็นควอตซ์ใสๆเจรไนหลายๆเหลี่ยม เอาไฟฉาย เอาไฟฉายนะ สมมตินะนี่สมมตินะคือ Vogel ที่เป็นแท่งขาวๆเป็น clear quartz ใสๆนะเจรไนหลายๆเหลี่ยมส่องไฟเข้าไปผ่านให้มันให้ให้ให้แสงทะลุออกมาจากปลายปลายควอตซ์ไปลงในไปลงในไอ้มือคาบะที่มันมีรุ้งเยอะๆนั่นน่ะ แล้วคุณก็เอาให้แสงรุ้งเนี่ยมันสะท้อนเข้าเป็น สะท้อนเข้าตาคุณในมุมที่เหมาะสมพอดี โอ้โหผมยังจินตนาการไม่ออกเลยว่า คุณจะโชคดีแค่ไหนที่คุณได้พลังของมือคาบะด้วยได้พลังของเอ่อ rainbow ที่จาก clear quartz แท้ๆธรรมชาติธรรมชาติด้วยแล้วแสงที่ส่องลงไปสู่มือคาบะนั้นน่ะก็ผ่าน Vogel อีกอีกต่อหนึ่งด้วยแล้วพลังมันพลังของ Vogel ก็ก็ก็มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติแสงผ่าน Vogel นี่ ขยายพลังเป็นไม่รู้กี่เท่านะแล้วก็ไปลงสู่มือคาบะซึ่งมันซึ่งเป็นเอ่อ sacred geometry ก็คือรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งโอ้โหเรียกว่า น่าอัศจรรย์มากน่าติดตามผลงานถ้าคุณทำนะคุณสุชาติถ้าคุณเอาไปเอาไปส่องเอาไปทำสมาธิโดยการส่องไฟผ่าน Vogel ลงไปในมือคาบะที่คุณมีนั่นแหละเสร็จแล้วคุณก็ทำสมาธิ แล้วอยากให้มา feedback ให้ผมทราบหน่อยสักระยะเวลาผ่านไปสักว่าเดือนสองเดือนผมคิดว่า พัฒนาการทางจิตวิญญาณคุณ หรือแม้กระทั่งการ rejuvenate ในร่างกายคุณน่าจะเปลี่ยนแปลงไปมหาศาล เพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่แค่ก็แก๊กๆที่จะสัมผัสได้ เอ๊ะ ใช่ไม่ใช่ มันจะชัดมากแล้ว มันจะยิ่งกว่าการกินยาอะไรบางอย่างซะอีก ผมอยากจะให้ feedback กลับมา ผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Rose quartz กับลาลิมาเป็นหินรักต่างกันไหมครับ คุณธวัชชัย
ลาลิมาจะออกแนวพลังงานนุ่มนวล เป็นพลังงานเย็น บำบัดรักษา เขามีพลังงานด้านอื่นด้วยนอกจากเรื่องความรัก เรื่องความรักเขาจะช่วยเรื่องฮีลระดับลึกเหมือนกัน ก็อาจจะเป็น ถ้าเกิดพูดถึงฮีลนะ ก็จะมีหลายๆหินที่ heal trauma ทางจิตใจได้ดีๆ อย่างลาลิมาก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ เป็นตัวเด่นมากที่สุดตัวหนึ่งก็ว่าได้ rose quartz ก็ด้วยนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินเอ่อพูดไปแล้วเนาะ แสงอาบแสงอาทิตย์ทุกเช้าเลยค่ะ เยี่ยมเลยครับ ดีครับ อาบกับดูคนละเรื่องกันนะ อาบนี่คือหลับตาไม่ได้สนใจมัน ปล่อยให้แสงอาทิตย์กระทบผิวหนัง ผิวหนังแล้วก็สร้างวิตามินดีขึ้นมา ก็ได้ภูมิคุ้มกันขึ้นมาก็ก็แก๊กๆ แต่รับแสงผ่านเข้าดวงตา มันมันคนละเรื่องกัน มันไม่ใช่แค่ได้ได้ทางกายภาพ ได้ภูมิคุ้มกันก็ก็แก๊กได้วิตามินดีเข้ามา มันได้ทางจิตวิญญาณด้วย มี rhodonite ไหมคะ มีอยู่แล้วครับ เป็นไปได้เหรอที่ร้านขายหินไม่มี rhodonite อย่างผม มีแต่ยังไม่พูดครับ rhodonite น่าจะพูดไม่ทันวันนี้ เอาไว้พูดรอบหลังเป็นเวอร์ชันที่สองเป็นเป็นตอนที่สองเตรียมไว้แล้ว rhodochrosite ก็เตรียมไว้แล้ว แต่วันนี้สองทุ่มแล้วเนี่ยจะได้พูดจะพูดทันไหมเนี่ย อาจจะพูดไม่ทันนะ อาจจะได้แค่ rose quartz แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเน้นเรื่องหินมากนักหรอก ผมก็จะเออเรียกว่าอะไร พูดความรู้วิชาการหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนทั่วๆไปฟังนั่นแหละ อย่างเนี้ยชั่วโมงแล้วผมก็พูด เออเรียกว่าความสำคัญของความรักจากกับหัวใจอยู่นี่แหละ ยังไม่ไปไหน แล้วก็ตอบคำถามอยู่นี่แหละ ถ้าอยากให้ร้อยหินรวมแบบ rose amethyst อะไรบางอย่างพวกเนี้ยครับ มีทำไมจะไม่มีเยอะแยะ คุณนพรัตน์นะครับ ลองไปขอดูในเพจ เดี๋ยวให้น้องก็ส่งเข้าเข้าเข้าคอมเมนต์นี่เลย ใต้ใต้ที่คุณถามมานี่แหละ มันจะมีเส้นเอ่อ three blessing mix สาม blessing มันจะมี amethyst rose quartz พวกเอ่อ prehnite อะไรต่างๆ คือคุณสมบัติโดยรวมก็คือว่าเน้นสุขภาพความรักแล้วก็จิตวิญญาณ โชคลาภเงินทองด้วย จริงๆมันสี่อย่างนะ amethyst กับ rose quartz เฉยๆร้อยรวมกัน ยังไม่มี นอกจากจะทำพิเศษขึ้นมาสองอย่างก็ได้ใส่สองอย่างก็ได้ ก็คุยกันไป ต่อไปนะครับ rose quartz กับลาลิมาเป็นหินรักต่างกันไหมอันจะตอบไปแล้วนะคุณธวัชชัย
ใช่